แล้วนะคะ ข้างหน้านี้คงจะได้เจอกันแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะเดือนกันยานู่นเลยนะคะอ่ะเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เรามา เต้นสะบัดกันเลยดีกว่านะคะ กับเพลงนี้เลยค่ะ
Come on, go and start the jam. Come on and kick it, yeah. Come on, go and start the jam. Come on and kick it, yeah. Come on, go and start the jam. Come on and kick it, yeah. Come on, go and start the jam. Come on and kick it, yeah.
เปลวไฟอันตรายอันตรายถ้าเจอน้ำมันใจคนอันตรายอันตรายถ้าใจได้เจอกันใจจริงจริงยังไงใจจะจริงต้องจริงทั้งใจใจเธอชัวร์ไม่ชัวร์กลัวไม่กลัวถ้าเจอแล้วเป็นไฟใจเธอลองใจกับใจฉันดูไฟจุดใส่น้ำมันลองดูลองใจกันสักครั้งหากเธอทนไหวไหม ให้ระวังเอาไว้ ฉันเล่นกับไฟ ที่หัวใจไว้สักหน่อยไฟ คงจะไม่กว่าใคร ฉันไม่กล้าพอไหม มาเข้ามามาขอเธอหน่อย Burn เปลวไฟไม่แน่ใจไวกว่าไฟแล้วกันใจใครใจใครเป็นยังไงวัดดูให้รู้กันใจจริงจริงยังไงใจจะจริงต้องจริงทั้งใจใจเธอชัวร์ไม่ชัวร์กลัวไม่กลัวถ้าเจอแล้วเป็นไฟใจเธอลองใจกับใจฉันดูไฟจะใส่น้ำมันลองดูลองเธอดูสักครั้งหากเธอทนไหวไหม ให้ระวังเอาไว้ ฉันเล่นกับไฟ เรียกหัวใจไว้สักหน่อยไฟ คงจะไม่กว่าใคร เธอจะกล้าพอไหม มาเข้ามามาขอเธอหน่อยไฟ Oh yeah เรียกหัวใจไว้สักหน่อยไฟ Oh yeah
There's a flame in the desert, burning like wildfire. Come on, come closer. Feel the heat inside. It's hot. It's dangerous. Gotta come through it through the heat. Let it burn.
Come on, go and start the jam. Come on and kick it, yeah. Take it down like I know that you want to. Got the fellas going hard 'cause they want you. Light it up, you know people got it hot tonight. You the one burning up like dynamite. Roof on fire, but don't pay no attention. Kick, shake, shaking that thing in my direction.
ใจเธอลองเจอกับใจฉันคือไฟจุดแสงไฟ ลองดูลองเจอกันสักครั้งหากเธอทนไหว
Kiki Jam.
ใคร ให้ระวังเอาไว้ ฉันเล่นกับไฟ เรียกหัวใจไว้สักหน่อยไฟ มันจะไม่ปลอดภัย และกล้าพอไหม มาเข้ามาไปขอเธอหน่อยไฟ Oh yeah
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจจริงๆนะคะที่วันนี้เนี่ย หืมปากหวานอ่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้นะมาให้กำลังใจกันเนาะแขกอาจจะไม่เยอะมากแต่เราอบอุ่นจริงๆนะคะ นะ ขอดื่มน้ำสักนิดนึงก่อนจะไป ตอนนี้นะคะ ถึงเวลาที่ สาวๆข้างหน้ารอคอย ใช่ไหมคะพี่เสื้อลายเสือดาว เสื้อลายเสือดาวพี่เสื้อส้มเสื้อแดงนะคะเราคอยมานานแล้วนะคะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องตูมตาม นะคะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ได้มางานกับน้องตูมตามเลยเนาะก็จะได้มาโคจรเจอกันนะคะ มีร้องคู่กันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้ต้องรอดูกันนะ ต้องอยู่รอดูนะจ๊ะถึงจะรู้ว่ามีหรือไม่มีบังคับนะ <laughs> นะคะเอาละค่ะไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาพบกับตูมตามเลยค่ะ